รีวิวเครื่องเล่นวิทยุวินเทจนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ตัวนี้จะมีคลื่น เอฟ เอ็ม เอส ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ เอส ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ Sony ตัวนี้ Made in Japan นะครับ โตเกียว Japan เครื่องจะเป็นวินเทจเลยก็คือเก่า วินเทจเก่าเก็บนะครับ ตัวนี้ เป็นยี่ห้อ Sony Model ICF หนึ่งหนึ่งศูนย์ แจ้งตำหนิไม่มีฝาปิดหลังถ่าน แต่ใส่ถ่านไม่มีหลุดนะครับ ใช้ถ่านเบอร์ C สามก้อน ใช้ไฟ ดี ซี ได้นะครับ ด้านหลังจะมีช่อง ดี ซี ทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ เป็น สี่จุดห้า โวลต์ลบใน มี ดี ซี out ด้วยนะครับ แล้วก็มี line in มีหูฟัง ตัวนี้ไว้เชื่อมกับรุ่นของมันอีกตัวหนึ่งจะเป็นเป็นตัวผมเคยมีตัวหนึ่งที่มันสามารถเชื่อมกันได้จะมีปลั๊กต่างหากของมันเลยนะครับ อันนี้ใช้ใช้งานบ้านเราได้ปกตินะครับ ก็คือใช้ถ่านเบอร์ C หาซื้อได้ทั่วไป แล้วก็ใช้ไฟ ดี ซี ได้สำหรับคนที่มีไฟ ดี ซี Made in Japan ครับ เริ่มต้นนะครับ ใส่ถ่านกดปุ่ม power อันนี้จะเป็น volume นะด้านซ้าย จะมี volume กับโทนนะครับฝั่งนี้ถ่าน
Good Time Radio แปดสิบแปดจุดห้า
นะฮะอันนี้ผม test ในการใช้ ถ่านนะครับ
Maximum Hit Music Station
คลื่นมันจะได้ถึง เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ เนี่ย อันนี้ผมขอลด volume ไว้ก่อนนะ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ผมทดสอบแล้วใช้งานได้ถึง เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมหนึ่ง
อันนี้ก็เก้าสิบสอง
ครับ
เมกะเฮิรตซ์นะครับ
แสดงว่าการมันก็มีส่วนหมายถึงว่าลมฟ้าอากาศในแต่ละช่วงเดือนช่วงเดือนอะไรของแปซิฟิกเนี่ยฮะคุณสมควรครับ
ตัวนี้เด้งปกตินะครับสำหรับมิเตอร์ tuner นะฮะ
มีมีครับมีเพราะว่าเขาเฉลี่ยไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเดือนกลางพฤศจิ
เวลากด on off นะครับสังเกตนะครับ นะฮะ
กฎาคมส่วนใหญ่มันจะโค้งไปนู่นแหละครับ
เข็มสวิงปกตินะครับ
ญี่ปุ่น
นะฮะ
ญี่ปุ่นก็เป็นส่วนใหญ่
แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดไฟ ไฟติดปกตินะครับ เห็นเก่าอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ถ่านด้านหลังเนี่ยไม่มีหลุดนะ ใช้งานได้นะ
ได้บ้างแต่ว่าก็โน้ม
ต้องขยับบ้างนะ
ส่วนก็จะโค้งกลับไปไปทางแถว
ขยับบ้างนะครับ อันนี้ผมถือแบบสะเทือนถ้ามันตั้งเฉยๆก็ไม่เป็นไร
ประเทศจีนไปทางญี่ปุ่นไปทางไต้หวัน
นะครับ เดี๋ยวเทสไฟให้
ฮะ
ครับ
นะครับ
แสดงว่าขึ้นตรงนี้ขึ้นระหว่างญี่ปุ่นจีนแล้วก็ไต้หวันเรื่อยลงมาค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเอ่อข้าม
ไฟมันจะติดตรงนี้ สังเกตตรงมิเตอร์นะฮะนะฮะ เนี่ยครับ ไฟกดตรงนี้นะครับ light นะครับ
ลูซอนมาที่ทะเลจีนใต้แล้วก็มามาเก๊ากับเวียดนามถูกไหมฮะโดยหลักการเป็นอย่างนี้
ใช่เป็น
นะครับ เครื่องก็ตัวเล็กอ่ะ
ครับแต่ที่บอกว่าเกิดเกิดจุดกำเนิดมันอยู่ในทะเลจีนใต้มันเกิดได้ยังไงฮะมันแคบนิดเดียวเองนะฮะ
ตัวนี้เสามันมีมาแค่นี้นะเหมือนมัน มันหลุดไปนะครับ
ในทะเลจีนใต้เนี่ยจะมีแหล่ง
ซึ่งมีคลื่นปกตินะ สำหรับต่างจังหวัดแนะนำให้เอา
จะจะกำเนิดได้ก็อย่างเช่น
สายต่างหากสายไฟเนี่ยมัดตรงเนี้ย
ช่วงเดือน ตุลาครับ
ครับ
คลื่นจะชัดเจนมากนะ สำหรับกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยคลื่นมันเยอะ ไม่มีปัญหานะครับ นะครับ ถ่านน่าจะอ่อนของผมนะครับ ถ่านอ่อนครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาติกว่าหกแสนหนึ่งหมื่น
ผมมีถ่านเทแค่นี้มันก็เลยอ่อน
พันล้านบาท จากนักท่องเที่ยวชาวไทยกว่าสี่
ถ้าถ่านดีขึ้นมันจะชัดเจนเลย
เขตพิพิธภัณฑ์ศาลาว่าการกลา
เนี่ยฮะ ถ่านมันน่าจะอ่อน
ด้านหน้าศาลาว่าการกลาโหมจำนวน สี่สิบ กระบอก
เดี๋ยวผมเทสไฟ ดี ซี ให้ดีกว่านะครับ ให้รีวิวแบบนี้ให้เลยนะครับ ไฟ ดี ซี ดี ซี ใช้ได้ใช้ถ่านได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ดี ซี สี่จุดห้า โวลต์นะครับ ลบในนะครับ
สามสองสามสาม
กลับมาช่วงนี้ก็ติดตามข่าวกันต่อ
เนี่ยฮะ
หน่อยครับ
พอดีถ่านมันหมด มันหมดนั่นแหละครับ น่าจะหมดสักลูกใดลูกหนึ่ง
นั่นนะฮะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะฮะคุณหมอก็อยู่กับผมแล้วสวัสดีคุณหมอครับ
เสียงมันก็เลย ออกเบานะครับ วันนี้พอเสียบไฟดีซีปุ๊บแรงเลยนะครับ อันนี้ เอส ดับเบิลยู เอ็ม ดับเบิลยู คือ เอ เอ็ม บ้านเรานะครับ เดี๋ยวหาคลื่น เอ เอ็ม อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ สำหรับ เอฟ เอ็ม ก็เลื่อนมาด้านซ้ายสุดอย่างนี้นะครับ
Arts that have been meticulously and lovingly created by hand.
เสียงดีมากนะครับ
The project has strong government supports on many levels, including identifying
สำหรับเป็นงานสะสมงานตั้งโชว์นะครับ ใช้ไฟได้ใช้ถ่านได้นะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ